สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาพาท่านผู้ชมมาดูผักนะครับที่เราฉีดพ่นด้วยน้ำหมักมูลไก่ แล้วก็บอกวิธีทำด้วยนะครับเราบอกไปแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากนำเสนอนะครับมากๆเลยนะครับ อยากนำเสนอสูตรทำอีกครั้งนะครับเพราะว่าพืชผักที่เราฉีดพ่นนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำได้ผลนะครับเห็นไหมครับสลัดก็งามมากนะครับวิธีทำก็ง่ายนะครับนี่คือเราหมักเรียบร้อยนะครับ เราหมัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ อย่าให้ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ น้ำหมักของเราจะได้คุณภาพแบบนี้เลยนะครับวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะครับพืชผักจะได้งามแบบนี้ท่านผู้ชมก็ได้รับประทาน พืชผักที่ปลอดสารพิษนะครับเป็นผักกาดนะครับผักกาดกวางตุ้งได้ทั้งนั้นนะครับหอมนะครับหอมก็ได้นะครับ หอมผักกาดกวางตุ้งหอมหรือพืชผักอย่างอื่นสลัดได้นะครับหรือพืชผักอย่างอื่นก็ได้ท่านผู้ชม แต่เราใช้ฉีดพ่นพืชผัก ได้ผลแล้วนะครับถ้าทำก็ทำได้ง่ายๆด้วยอุปกรณ์ไม่ยากเลยนะครับทำเลยนะครับนี่เห็นไหมกากน้ำตาล นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็มูลไก่มูลไก่ สามถึงสี่ กิโลก็ดีนะครับน้ำ นะครับสิบลิตรนะครับ เราก็ละลายน้ำ กับกากน้ำตาลก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับเราก็หมักนะครับเอาลงไปคนให้เข้ากันแล้วก็หมัก ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ การฉีดพ่นก็ทุกสามวันจะดีนะครับ เราก็ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยซีซีหรือหนึ่งแก้วนะครับหนึ่งแก้วน้ำนะครับกับน้ำสิบลิตรนะครับฉีดพ่นก็กรองก่อนนะครับ ถ้าเราจะฉีดพ่นก็กรองนะครับถ้าไม่ฉีดพ่นก็ผสมน้ำรดราดได้เลย นะครับ นี่คือวิธีทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปลอดสารพิษด้วย ถ้าเราทำเราก็ปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับในการดำรงชีวิตนะครับเราก็ฉีดพ่นแบบนี้พอเรากรองเรียบร้อย ในผักกาดนะครับก็จะได้ต้นได้อวบและอ้วนสวยงามแบบนี้เลยท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมครับเรานำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับถ้าอยากจะให้ช่องเป็นมีคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อๆไปก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม ต่อไปด้วยนะครับ นี่คือผลงานนะครับที่เราใช้น้ำหมักมูลไก่ถ้าใครนะครับ ท่านผู้ชมอยากทำก็ให้ท่านผู้ชมทำตามนี้นะครับก็ได้ ได้ประโยชน์ สุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมด้วย น้ำหมักมูลไก่นี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมด้วยคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ